เป็นว่าตอนนี้นะคะสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของการไฟฟ้าเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็สามารถที่จะไปชี้แจงกับเขาได้ว่าค่าไฟของเราเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยเท่าไหร่แล้วทำไมเดือนนี้มันถึงสูงขนาดนี้นะคะซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะก็มีการเรียกประชุมกฟผ.ค่ะหลังจากมีคนแห่มาโพสต์เรื่องของบิลค่าไฟกันเยอะมากยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมในโลกออนไลน์เขาแชร์กันแบบนี้บอกว่าค่าไฟเดือนนี้แพงกว่าปกติอย่างมากเลย แพงกว่าเดือนก่อนๆถึง2เท่าเทรนด์ Twitter ก็ยังฮอตอยู่ในตอนนี้นะคะแน่นอนเดือนที่ผ่านมาก็บ้านเราเป็นฤดูร้อนเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นแอร์ทำงานหนักขึ้นเป็น2เท่าแล้วพอโควิด -19 ระบาดคน work from home ทำงานที่บ้านแน่นอนค่าใช้ไฟมันก็มากขึ้นนะคะเรื่องนี้ค่ะคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบอกนะคะวันนี้ได้เชิญปลัดกระทรวงพลังงาน คณะกรรมการกำกับกิจการการพลังงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมกันเลยนะคะจะมาหารือถึงแนวทางมาตรการในการลดค่าครองชีพให้กับประชาชนเรื่องค่าไฟฟ้าเพิ่มเติมจากเดิมคือก่อนหน้านี้ก็บอกไปแล้วว่าลดให้ 3% นะคะตอนนี้ค่ะปรากฏว่าการใช้ไฟฟ้ามีมากขึ้นภาระค่าไฟของประชาชนก็ยิ่งเยอะมากขึ้นไปด้วยคุณสนธิรัตน์บอกว่าได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันหาแนวทางการลดค่าครองชีพเพิ่มเติมว่าสามารถช่วยได้หรือเปล่าคือหมายถึงว่าจะลดค่าไฟมากไปกว่านี้ได้หรือเปล่านะคะทีนี้ค่ะ ประชาชนเดือดร้อนไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะมาตรการช่วยเหลือเนี่ยก็บอกเลยว่าจะทำให้มากกว่านี้แน่นอนหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีมาตรการลดค่าไฟให้ 3% ตั้งแต่บินเดือนเมษายนไปจนถึงมิถุนายนนะคะส่วนคุณสมพงษ์ปรีเปรมค่ะผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็บอกว่าที่ประชาชนตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับค่าไฟที่พุ่งขึ้นอันนี้สามารถแจ้งให้สำนักการไฟฟ้าในพื้นที่ตรวจสอบได้นะคะว่า ไอ้ค่าไฟที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการใช้ไฟที่มากขึ้นหรือมีความผิดพลาดตรงจุดอื่นก็ยกตัวอย่างว่าถ้าไฟมันแพงจริงอาจจะมาจากไฟฟ้ารั่วหรือว่าความผิดปกติของมิเตอร์ก็ได้ยืนยันว่าถ้าตรวจพบว่ามีข้อผิดพลาดก็พร้อมจะชดเชยเงินส่วนเกินให้นะคะ ทีนี้ไปดูในเพจ Facebook โถชีวิตพนักงานไฟฟ้ามีการโพสต์ข้อความอธิบายสาเหตุค่ะว่าทำไมค่าไฟฟ้าในช่วงนี้มันถึงแพงขึ้นบอกว่าสาเหตุเนี่ยมาจากการไฟฟ้าคิดค่าไฟแบบอัตราก้าวหน้าใช้เยอะจ่ายเยอะถ้าสมมุติคุณใช้จาก0ถึง150หน่วยเนี่ยราคาหน่วยละประมาณ3บาท20 สตางค์ถ้าใช้ไฟฟ้า151ไปถึง400หน่วยราคาก็จะขึ้นมานะคะเป็นประมาณ4บาท20 สตางค์ค่ะและถ้าใช้ไฟฟ้า400หน่วยขึ้นไป ราคาของไฟฟ้าจะอยู่ที่ประมาณหน่วยละ 4 บาท 40 สตางค์ อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุค่ะ ตัวแปรของค่าไฟฟ้าที่สูงขึ้นทำให้ค่าไฟฟ้านั้นพุ่งขึ้นไปแบบก้าวกระโดด นอกไปจากนี้ยังมีปัจจัยเรื่องอื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่มันร้อนจัดทำให้ผู้ที่ใช้แอร์พอเปิดแอร์ปุ๊บ บางคนเปิดทั้งวันทั้งคืน ก่อนหน้านี้เคยเปิดแค่ตอนกลางคืนอย่างเดียว คอมเพรสเซอร์แอร์ก็ทำงานหนักขึ้น ตู้เย็นก็เหมือนกัน ก็มีคอมเพรสเซอร์เป็นตัวคุมเหมือนกัน มันก็อาจจะกินไฟเพิ่มขึ้นด้วย ทีนี้หลายคนที่เขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้านะคะ เขาก็มีการมาแชร์เพิ่มเติมกันด้วยว่า จริงๆแล้วอ่ะ นอกจากเรื่องของอัตราก้าวหน้าของไฟฟ้าแล้วให้ลองนึกดูว่าช่วงที่เราอยู่บ้านเราเปิดตู้เย็นบ่อยขึ้นหรือเปล่า
อืม
เรากินบ่อยเราหิวบ่อยนะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของไฟต่างๆ ที่เราเคยใช้แค่อาจจะใช้แค่ช่วงเย็นที่กลับมาจากบ้านแล้วก็ช่วงกลางคืน ตอนนี้กลายเป็นทั้งวันทั้งคืน มันก็เลยอาจจะก่อให้เกิดปัญหานี้ได้ค่ะ
ก็เลยพุ่งขึ้นไป2เท่าแบบนี้ใช่ไหมคะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามวิดีโอที่น่าสนใจ เรามีให้ได้รับชมอีกเพียบเลยนะคะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดรายการสดๆ สามารถติดตามได้ที่ TNN Live หรือว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะกดลิงก์ใต้วิดีโอด้านล่างนี้เลย เพื่อติดตามพวกเรากันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ